ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพ สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
เข้าสู่ช่วงของการมีส่วนร่วมกับระบบหลักประกันสุขภาพค่ะอยู่กับคุณกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และดิฉันอมรบรรจงเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
คุณกนกวรรณจะพาไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะ
จะพาไปรู้จักศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยวิทยากรที่จะมาคุยกันกับเราก็คือคุณสุนทรสุริโยค่ะคุณสุนทรคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณกนกวรรณคุณอมรครับ
ค่ะสวัสดีคุณสุนทรด้วยค่ะ
ค่ะ แม้แต่กาญจนบุรีนี่
ครับ
โอ้ช่วงนี้อากาศเป็นไงคะกาญจนบุรีเห็นว่าร้อนมาก
นึกถึง
ร้อนไหมคะร้อนไหมคะ
ก็ร้อนอยู่ครับนะฮะแต่ถ้ามาเที่ยวทางทองผาภูมิตอนนี้ฝนกำลังตกพอดีครับ
อ๋อค่ะ
ต้องไปสะพานมอญใช่ไหมคะ
นะคะก็ต้องทั้งร้อนทั้งฝนนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ
ครับ
แต่พูดถึงกาญจนบุรีดิฉัน
ครับ
ค่ะ
นึกถึงของกินค่ะ
อ๋อค่ะ
เห็ดโคนค่ะ
พูดถึงเรื่องของศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนของ จังหวัดกาญจนบุรีกันหน่อยนะคะคุณสุนทรบทบาทหน้าที่ของศูนย์เราในพื้นที่กาญจนบุรีเราทำอะไรบ้างคะ
ครับ บทบาทแรกเลยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมีหกบทบาทด้วยกันนะครับ6 7บทหลายบทบาทแต่ว่าบทบาทที่หนึ่งก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
นะครับเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสร้างความรู้ความเข้าใจ กับระบบหลักประกันสุขภาพให้พี่น้องประชาชน นะครับคุ้มครองสิทธิ์ การเข้าถึง
ค่ะ
ระบบบริการนะครับแล้วก็การประเมิน รวมถึงการมีส่วนร่วมในเชิงนโยบายนี่คือบทบาทหลักๆของ ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชน ครับผม
ค่ะอย่างที่บอกว่าเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เรามีช่องทางไหนบ้างคะที่จะทำหน้าที่นี้ที่จะ
ครับ
ให้ข้อมูลไปถึงพี่น้องประชาชน
ผมใช้คำว่า ทางอากาศและภาคพื้นดินกันแล้วกันนะครับ
โอ้ค่ะทางอากาศยังไงคะไม่ใช่โปรยใบปลิวนะ
ในภาคพื้นดินเนี่ยนะครับภาคพื้นดินสิ่งจำเป็นก็คือว่า
ค่ะ
สื่อหนึ่งที่เราใช้มาโดยตลอดแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือสื่อบุคคล
ค่ะ
นะครับการทำงานกับระบบหลักประกันสุขภาพกับ พี่น้องประชาชนจำเป็นต้องมี พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะครับลำพังศูนย์ประสานงานองค์กรเล็กๆนะครับงบประมาณเพียงน้อยนิดเนี่ยนะครับก็คงไม่สามารถที่จะไปได้ครบ ทุกพื้นที่ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นก็คือเครือข่ายระดับอำเภอ
ค่ะ
เครือข่ายระดับอำเภอก็จะต้อง มีบทบาทเดียวกันกับเรา หนึ่งอย่างนั่นก็คือการเผยแพร่ข้อมูลประชาสัมพันธ์อย่างแรกก็ต้องทำความเข้าใจ นะครับกับ ทำความรู้ความเข้าใจกับ พี่น้องเครือข่ายนะฮะเราใช้คำว่าเครือข่ายประชาชนในระบบหลักประกันสุขภาพ
ดึงใครมาเป็นเครือข่ายบ้างคะคุณสุนทร
นะ ครับ
ส่วนนี้ค่ะที่เป็นเครือข่ายระดับอำเภอเนี่ยใครเข้ามาเป็นเครือข่ายร่วมกันกับเราบ้างคะ
หลักๆเราตั้งไว้อย่างน้อยก็อำเภอละ1คนนะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องที่มีจิตอาสาทำงาน อาสาในระดับอำเภอนะครับ บางอำเภอก็ยังไม่ครบละฮะนะฮะกาญจนบุรีเรา13อำเภอก็ยังถือว่าไม่ครบ
ค่ะ
นะครับยังถือว่าไม่ครบก็แข็งแรงเป็นบางอำเภอก็เป็นปกตินะครับ
ค่ะ
อันนี้คือภาคพื้นดินครับคุณอมรครับ
ค่ะ
นะฮะ ส่วน ภาคอากาศนะครับภาคอากาศเราใช้ วิทยุนะครับโดยเฉพาะเป็นวิทยุชุมชนที่ไม่มีโฆษณา
ค่ะ
นะครับเป็นวิทยุชุมชนขับเคลื่อนร่วมกับทางสมาคมปฏิรูปสื่อภาคประชาชนจังหวัดกาญจนบุรี นะครับในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ในเชิงกว้างให้กับ พี่น้องประชาชน นะครับนอกจากนั้นก็ใช้ ออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ใช้ออนไลน์ในการ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
นะฮะ
สื่อออนไลน์ตอนนี้ของเรามีอะไรบ้างคะ
ออนไลน์ทั้งทางโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งเว็บไซต์
ค่ะ
นะฮะนี่คือสื่อหลักๆที่เราใช้
โซเชียลนี่เป็นอะไรคะเป็น Facebook เป็น Facebook เป็นอะไรเงี้ยคะ
สิ่งพิมพ์จะน้อยนะครับสิ่งพิมพ์นี่น้อย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
หน้าแฟนเพจหรือว่าเว็บไซต์นี่ชื่ออะไรคะเผื่อว่าคุณผู้ฟังฟังอยู่ในตอนนี้อยากจะเข้าไปดูหน่อยซิว่าศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนกาญจนบุรีมีหน้าแฟนเพจมี
ครับ
Facebook มีอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้เราใช้ โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ใช้ Facebook ที่ชื่อว่า
ค่ะ
ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคกาญจนบุรี
ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคกาญจนบุรีนะคะชื่อเพจตามนี้เลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ดูแล้ว
ในหน้า Facebook ของเราเนี่ยก็คือก็พวกเราก็จะเป็นแอดมินกันค่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็จะมีข้อมูลข่าวสารที่เป็นความเคลื่อนไหว
ค่ะ
นะครับ
มีสมาชิกกี่มากกี่น้อยคะตอนนี้
สมาชิกตอนนี้ เท่าที่ดูเอาเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับประมาณ
ค่ะ ค่ะ
1,000 กว่าคนนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็เยอะพอสมควร
ค่ะ
ก็เชิญคุณผู้ฟังเข้าไปกดไลค์เป็นหน้าแฟนเพจเลยนะคะศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคกาญจนบุรีซึ่งก็เป็น
ครับ
ค่ะ
ครับ
ช่องทางที่สะดวกจะบอกว่ามากที่สุดในปัจจุบันไหมคุณสุนทร
ครับใช่ครับ
อยากจะร้องเรียนอยากจะถามตรงไหนยังไงอยากจะให้คุ้มครองสิทธิ์แบบไหนก็สามารถที่จะเข้าไปใส่ข้อมูลได้ในส่วนของการใช้สื่อวิทยุชุมชนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับใช่ครับ การใช้สื่อวิทยุชุมชนที่ผ่านมานะครับตอนนี้มีเรื่องการออกอากาศเรื่องการจัดตั้งอยู่ก็พักไว้อยู่ในช่วงนี้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สิ่งแรกก็คือว่า นำข้อมูลข่าวสารความเข้าใจ นะฮะเกี่ยวกับที่ไปที่มา
อืม
ของระบบหลักประกันสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็ คือต้องเรียนท่านผู้ฟังและคุณท่านผู้ดำเนินรายการนะครับว่า
ค่ะ
ต้องย้ำอยู่พอสมควร นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องหลักเราทุกเช้าเนี่ยนะครับในรูปแบบนะฮะ ทุกเช้าเลยจะต้องมี ละครสั้น นะครับละครสั้นหลักประกันสุขภาพ
อืมค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เปิด
เปิดคลื่นมาเปิดคลื่นมาก็ละครกันเลยทีเดียวค่ะ
สถานี ครับ เปิดด้วยละคร
ค่ะ
หลักประกันสุขภาพแล้วก็มีสปอตทุกชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
นะทั้งที่ส่วนกลาง ก็คือสปสช.ได้ทำเผยแพร่แล้วก็ ทำเอง
โอ้ทำเองด้วย
นะครับเพื่อให้เข้ากับบริบทของพื้นที่
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มีรายการวิทยุที่เป็นรายการประจำชั่วโมงละ1ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ขออภัยครับ สัปดาห์ละ1ชั่วโมง
สัปดาห์ละ1ชั่วโมงนะคะ
นะแล้วก็รายการอื่นๆนะครับที่มีเรื่องเกี่ยวข้องก็ สอดแทรกเข้าไป
ค่ะ
พูดถึงละครเนี่ยที่
นะฮะนี่คือในทางวิทยุ
ค่ะ
เท่าที่มีผลเป็นที่ประจักษ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะฮะมีพี่น้องประชาชนที่ไม่เข้าใจ นะฮะโทรหลังไมค์หน้าไมค์มาสอบถาม
ค่ะ
นะฮะ รวมถึง ใช้ช่องทางการร้องทุกข์กันแล้วกันนะครับไม่อยากใช้คำว่าร้องเรียนเดี๋ยว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> มันดูฟังดูไม่ดีไปเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะ มี ข้อมูลร้องทุกข์มาจาก สายทางบ้าน นะครับแล้วในภาคพื้นดิน นะฮะพอได้รับเรื่องราวร้องทุกข์ก็ลงไป ทำ หน้าที่นะครับ ในการรับเรื่องราวร้องทุกข์แล้วก็
ติดตามแบบนี้นะคะอ๋อรับเรื่องราวร้องทุกข์นั้น
เข้าถึง ช่องทางในการ คลี่คลายปัญหานั่นคืออีกบทบาทหน้าที่หนึ่ง
อืมค่ะ
นะครับที่ต้องไปคู่กันครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมอ่ะตัวอย่างที่พอ
นะ
ได้รับข้อมูลมาค่ะ
ออกละครสั้นไปแล้ว จากรายการวิทยุ1ชั่วโมงต่อสัปดาห์ไปแล้วแล้วก็คนที่ร้องทุกข์เข้ามาในรายการเราแล้วเราก็ส่งภาคพื้นดินนี่แหละ
ครับ
ตัวแทนแต่ละอำเภอลงไปบริหารจัดการมีกรณีตัวอย่างที่ลงไปช่วยเหลือแล้วก็ประทับใจคุณสุนทรอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ
ที่อำเภอท่าม่วงนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามผู้ร้องนะครับ
อำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีค่ะ ค่ะ
ที่อำเภอท่าม่วง เป็นคนพิการทางสมองนะครับอายุ30ปี
ค่ะ
นะครับซึ่ง ไม่มีบัตรประชาชน
ค่ะ
นะครับไม่มีสถานะทางบุคคล นะฮะแต่แม่มีนะครับแม่เป็นคนไทยนี่แหละนะครับพ่อแม่ก็ไทยตั้งแต่กำเนิดเลย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าลูกพอออกมาพิการ
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ
30 ปีที่แล้ว
กว่า 10-20 ปีก่อนนะครับเรื่อง
ค่ะ
หลักประกันสุขภาพเรื่องอะไรก็ไม่มีเขาก็ไม่แจ้งเกิดนะครับพอไม่แจ้งเกิดพอมาถึงยุคที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเข้าไม่ถึง
ไปใช้บริการไม่ได้
นะครับพอเข้าไม่ถึงก็ได้ทางเครือข่ายระดับอำเภอ นะครับเข้าไป ช่วยคลี่คลายนะครับพาเราเข้าไป ต้องไปทำตั้งแต่ ต้องให้มีสถานะบุคคลนะครับ
ก็คือแจ้งเกิดหาเลขที่บัตรประชาชนหาคนมารับรองแบบนี้ใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่ครับ ใช่ฮะก็เขารับรองไม่ยากสำหรับเคสนี้เนื่องจาก เป็นบุคคลพื้นที่ดั้งเดิมอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแม่ก็เป็นคนที่เกิดอยู่ที่นี่พ่อเป็นคนที่นี่นะลูกก็เขาก็เห็นอยู่ว่า
ค่ะ
คนนี้เกิดมาที่นี่จริงๆก็รับรองไม่ยาก
มีพยานบุคคลกำนันผู้ใหญ่บ้านรับรองให้เบ็ดเสร็จ
ในกรณีนี้ ครับ
ค่ะก็
พอรับรองสถานะบุคคลพาเดิน ชาวบ้านเรียกว่าเดินเรื่องนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะถ้าภาษาบ้านๆเรียกว่าเดินเรื่องจนมีสถานะบุคคล หลังจากนั้นก็ ต้องมีการรับรองความพิการ
ค่ะ
นะก็ต้องพาไปโรงพยาบาล ให้คุณหมอรับรองความพิการนะครับเสร็จแล้วก็ ทำบัตรทองเข้าในโรงพยาบาล นะแล้วก็ปรากฏว่า
ค่ะ
ก็ได้รับสิทธิ์นะได้รับสิทธิ์ในการ เข้าถึงบริการ
รักษาพยาบาลเข้าถึงบริการอย่างคุณสุนทรถ้าบริการทางด้านร่างถ้าพิการทางด้านร่างกายก็มองเห็นชัดเจนใช่ไหมคะในขณะเดียวกันถ้าเป็นผู้พิการทางสมองเนี่ยกระบวนการในการที่จะรับรองสิทธิ์หรือว่ารับรองภาวะความพิการอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยนึงค่ะเผื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านที่เจอภาวะปัญหาแบบนี้อยู่จะได้ดูแล
ครับ ครับ สำหรับเคสที่ ไม่ ก้ำกึ่งเนี่ยผมไม่เคยมีประสบการณ์นะฮะ
ค่ะ
แต่สำหรับเคสนี้ชัดเจน นะชัดเจนคือพูดไม่ชัดเลย
พูดไม่ชัดดูแลตัวเองไม่
อืม
ครับพูดไม่ชัดแล้ว
ได้
ค่ะ
ก็อยู่ในโลกของตัวเอง
ค่ะ
อันนี้คือเป็นที่ประจักษ์ครับนะ ก็มีอยู่เหมือนกันครับในโดย ผมคิดว่าโดยระบบเนี่ยต้องไปทำ IQ test นะฮะ
อ
เพืราะว่าตอนที่พาเคสนี้ไปที่โรงพยาบาลแล้ว
ม
คุณหมอก็ถามอยู่เช่นกันครับว่าเคยทำ
ค่ะ
IQ test ไหมอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ได้ตอบคุณหมอไปเช่นกันนะฮะว่าสถานะบุคคลก็เพิ่งมีนะฮะ
แล้วสิทธิ์ที่เรามีเราครอบคลุมการไปทำ
ค่ะ
IQ test ไหมคะ
IQ test
ครับ
ครอบคลุมไหมคะ
โดยสิทธิ์ถ้าเป็นแพทย์สั่งต
อ่า
ก็ดูได้
้องสามารถ
ครอบคลุมได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครอบคลุมได้
ครับครอบคลุมได้ถ้าเป็นแพทย์สั่งนะครับ
ค่ะ อ่า
นะฮะ ถ้าอยู่ๆเราเอ๊ะเป็นพิการทางสมองหรือเปล่านะฮะโดยที่ไม่มีข้อบ่งชี้หรือว่าเราสงสัยเนี่ยแล้วเราอยากทำ
ค่ะ
IQ test เองเนี่ยนะ
ค่ะ
อันนี
ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง
้คงต้องอยู่นอกเหนือสิทธิ์
ค่ะ
แต่รายนี้นี่
นะแต่ถ้าแพทย์สั่งว่า
อ่าฮะ
ต้องไปทำ IQ test เนี่ยยังไงสิทธิ์รับรองอยู่แล้วครับ
โอเค
เพราะเป็นความ
แต่รายนี้คงจะประจักษ์มาที่คุณสุนทรพูดเนาะคุณกนกวรรณคือ30
ครับ
อืม
ปีเนี่ยไม่มีสถานะบุคคลก็คือโรงเรียนเขาก็ไม่ได้เข้าใช่ไหมคุณสุนทร
ค่ะ
ไม่ได้เข้าครับ
ไม่ได้เข้าโรงเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะ
โรงเรียนไม่ได้เข้า ครับ
หนังสือหนังหาก็จะไปทำ IQ test ก็คงไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือ
ค่ะ
ใช่ครับ
กรณีตัวอย่างที่คุณสุนทรเล่าให้ฟังสำหรับช่วงของการมีส่วนร่วมกับระบบหลักประกันสุขภาพนะคะพูดถึงในส่วนของการช่วยเหลือผู้ป่วยแบบนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ครับ นานฮะนาน แต่ละรายเนี่ยแตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับแต่ละรายแตกต่างกันกรณีนี้นานอยู่พอสมควรเป็น เกือบปีนะครับ
เกือบปี กว่าจะหาข้อมูลหลักฐานกว่าจะรับรองสถานะบุคคลกว่าจะ
ครับ ใช่ฮะ
พาไปให้คุณหมอตรวจวินิจฉัยรับรองความพิการทางสมอง
ครับ
แต่พอเข้าสู่กระบวนการเบ็ดเสร็จเรียบร้อยผลพวงที่ตามมาอย่างเช่นที่ฉันนึกถึงกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่มีเงินให้กับผู้พิการทางสมองหรืออะไรต่างๆเขาก็เข้าถึงสิทธินั้นด้วยใช่ไหมคะ
มีฮะ มีครับ พอมีสถานะทางบุคคลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่าง
ก็จะเกิดสิทธิ์ขึ้น
ที่เป็นสิทธิ์ที่มีพึงได้ที่เรา
ใช่ไหมคะค่ะ
ที่จะต้องได้สวัสดิการที่จะต้องดูแลเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
มันก็ตามมานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะผมคิดว่าสังคมจะต้องช่วยกันก็คือว่าต้องเอ็กซเรย์ครับ
ค่ะ
ต้องเอ็กซเรย์พื้นที่ของตัวเอง นะผมคิดว่าเอากรณีนี้เป็นตัวอย่างก็คือว่า ถ้าเราคนในท้องถิ่นท้องที่ นะครับ เอ็กซเรย์ สำรวจตรวจสอบว่าใครยังไม่เข้าถึงสิทธิ์ด้วยเหตุใดบ้าง แล้วเขายังไม่มีสถานะทางบุคคลแบบนี้ผมคิดว่า ไม่ต้องให้ถึงหน่วยงานภายนอก
ค่ะ
อย่างพวกผมเข้าไปเนี่ยนะครับถือว่าเป็นองค์กรหน่วยงานภายนอก นะที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะแต่ผมคิดว่ากรณีแบบนี้เนี่ย ท้องถิ่นท้องที่ต้องทำหน้าที่ก่อน นะเพราะรู้อยู่แล้วว่าบุคคลไหนเป็นยังไงในท้องถิ่นท้องที่ตัวเอง นะ
ถ้ามีแบบนี้คือแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมหรือใครต่อใครก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งดูแลพื้นที่อยู่เนี่ยจะต้อง ดูแล ลูกบ้านของตัวเองใครยังไม่เข้าถึงสิทธิ์ นะอันนี้ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์นะฮะแต่ว่าเป็นข้อเสนอแนะว่า
ค่ะ ค่ะ
จะต้องดูรายละเอียดบ้านเรามี คนที่ตกสิทธิ์อยู่หรือไม่หรือว่าการย้ายสิทธิ์ มีคนมาอยู่มีไม่มีสิทธิ์
ค่ะ
สิทธิ์เขาอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ อะไรพวกนี้ครับจะต้องผมคิดว่าจะต้องใส่ใจในรายละเอียดพวกนี้นิดนึงเพื่อที่จะ
ก็
ให้ผู้บริโภคเขาได้สิทธิ์เต็มที่ตามที่เขาพึงมีพึงได้ครับ
ถ้าอยู่ในกาญจนบุรี 13 อำเภอนะคะช่วยกันเอ็กซเรย์แล้วก็เจอกรณีปัญหาที่ยังเข้าไม่ถึงสิทธิ์ยังไม่ทราบสิทธิ์ต้องการที่จะติดต่อสื่อสารกับศูนย์ประสานงานจังหวัดกาญจนบุรีหรือว่าติดต่อกับคุณสุนทรจะไปร้องทุกข์ด้วยตนเองหรือว่าจะส่งจดหมายข้อมูลอะไรต่างๆได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้า ในส่วนของสำนักงานนะครับเราอยู่ที่
ค่ะ
ศูนย์การค้ามิตรพันธ์นะครับหรือว่าใกล้ๆกับโรงแรม RS ที่ท่ามะขามซอย 6นะฮะ ถ้าสะดวกที่สุดผมคิดว่าหมายเลขโทรศัพท์
อันนี้อยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรี
นะที่หมายเลขโทรศัพท์ 080
ค่ะ
437
ค่ะ
3337 ครับ
ค่ะ อย่างศูนย์การค้ามิตรพันธ์ถ้าท่านผู้ฟังไม่ใช่ชาวกาญจนบุรีเนี่ยอันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ <laughs> ในตัวจังหวัดเลยไหมคะ
อยู่ เกือบใกล้ๆกับ โรงพยาบาลเมโมเรียล
ค่ะในตัวเมือง
ถ้าพี่น้องชาวกาญจนบุรี ก็น่าจะพอรู้จัก
ค่ะ
นะครับ
ก็อยู่ในตัวจังหวัดเลยใช่ไหมคะตัวเมือง
อยู่ที่ตัวจังหวัดเลยครับอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็ 080ได้ค่ะย้ำเบอร์โทรเนาะ
อยู่ในตัวจังหวัด
0804373337ก็เป็นช่องทางที่จะส่งต่อข้อมูลข่าวสารหรือว่า
ครับ ครับ
แจ้งเอ็กซเรย์เจอคนที่ยังไม่ถึงสิทธิ์อะไรต่างๆเข้าร่วมข้อมูลได้เลย
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วกรณีร้องเรียนร้องทุกข์เข้ามาหรือว่าสอบถามข้อมูลเนี่ยนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมาจากช่องทางทาง เครือข่ายระดับอำเภอ
อืม
มีทั้งข้อมูล จากเครือข่ายคนพิการคือจริงๆแล้วในอันนี้คือระดับพื้นที่นะครับแต่จริงๆแล้วศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพเนี่ยต้องทำงานกับเครือข่าย9ด้านเป็นอย่างน้อยนะไม่ว่าจะเป็นคนพิการผู้หญิงผู้ใช้แรงงานเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ
นะครับเหล่านี้จะต้อง เอาเข้ามา รับรู้แล้วก็ชวนเข้ามาเป็นองคาพยพ
ค่ะ ดิฉันสังเกตนะคุณสุนทรพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของศูนย์ประสานงาน ของสปสช.มาหลายต่อหลายพื้นที่เนาะสังเกตว่าแต่ละคนที่มาทำหน้าที่นี้ก็จะต้องทำงานด้วยความที่มีเมตตาสูงมากนะ
จิตอาสาด้วย
เพราะว่าต้องคอยช่วยเหลือคลี่คลายปัญหาของคนที่จะเข้าถึงสิทธิ์ของคนที่มีปัญหาเข้าถึงไม่ได้แล้วก็แต่ละคนมาด้วยสภาพเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งนั้นเลยคือถ้าดีๆเขาคงไม่มาใช้สิทธิ์กับเราใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำความเข้าใจหรือว่าให้กำลังใจกันเองกับเจ้าหน้าที่ในศูนย์ยังไงบ้างคะที่เราต้องเจอปัญหากันแบบทุกเมื่อเชื่อวันแบบนี้ค่ะ
จริงๆผมคิดว่า
ค่ะ
ต้องพร้อมพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
พร้อมที่จะดูแล
อืม
นะฮะพร้อมที่จะดูแลคนอื่น
ค่ะ
นะครับบวกกับดูแลตัวเอง
สำคัญเนาะ
นะครับแรกๆผมเชื่อว่าคนที่
ค่ะ
เข้ามาทำหน้าที่รับเรื่องราวร้องทุกข์
ค่ะ
ในแรกๆเนี่ยนะครับ เป็นทุกข์แทน
อ๋อใช่
ผู้ร้องเรียนมากกว่าเจ้าตัวเขาอีก
ดิฉันฟังดิฉันยังทุกข์แทนเจ้าหน้าที่เลย
<laughs> นะฮะ
อ่า
แต่
ซึ่งแต่
ค่ะ
พอทำงานไประดับหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีวิธีผ่อนคลายมีวิธีคลี่คลาย
อืม ค่ะ
ที่รู้ขั้นตอนกระบวนการ นะครับไอความหนักตรงนั้นนะครับมันจะลดลงเอง
ค่ะ
อืม
นะรู้ช่องหนึ่งรู้ข้อมูลนะฮะ คือแรกๆยอมรับครับแม้กระทั่งตัวผมเองก็เป็นนะฮะเป็นทุกข์แทน
ค่ะ
นะฮะแต่พอเราแยกระหว่างอารมณ์นะอย่างแรกที่จะต้องทำในการรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์จะต้องแยกระหว่างอารมณ์ความรู้สึกกับข้อมูลออกจากกัน
กับข้อเท็จจริง
อืม อันนี้แหละสำคัญ
<laughs> ใช่ใช่
ต้องเอาข้อมูลก่อน
มากเลย
ค่ะ เออ
แต่ยังไงเราก็ให้กำลังใจนะคุณสุนทรเพราะว่าฟังมาแต่ละท่านเนี่ยก็คือมีจิตอาสาแล้วก็ต้องการที่จะให้คนที่เข้าไม่ถึงสิทธิ์เนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสิทธิ์ให้ได้
ใช่ใช่
ครับ
มีเวลาสั้นๆให้ทิ้งท้ายได้ประมาณ 1-2 นาทีเชิญค่ะ
ผมคิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะฮะนอกจากเรื่องการเข้าถึงสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผู้ใช้บริการก็ต้องรู้ช่องทางนะครับ รู้ช่องทางในการเข้าถึงบริการอันดับแรกแต่คนที่จะต้อง ถ้าพูดถึงสิทธิ์เนี่ยนะฮะคนที่จะต้องรู้สิทธิ์ของผู้ใช้บริการ หรือของผู้ป่วยหรือของประชาชนดี มากกว่าผู้ป่วยมากกว่าประชาชนก็คือเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นะฮะ ถ้าเจ้าหน้าที่บริการโดย รู้สิทธิประชาชน ประชาชนเคารพหน้าที่ ของผู้ให้บริการ นะครับต่างคนต่างทำหน้าที่เรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์จะไม่เกิดครับ
ค่ะ อ๋อแน่นอนเนาะ
นะเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์จะเกิดได้น้อยเมื่อทุกคน รู้สิทธิ์ของผู้อื่นนอกจากรู้สิทธิ์ของตัวเองแล้วยังต้องรู้สิทธิ์ของผู้อื่นรู้สิทธิ์รู้หน้าที่ของพยาบาลสำหรับคนที่ไปใช้บริการ นะฮะ พยาบาลหรือว่าคนที่ทำหน้าที่ปฏิบัติงานของกระทรวงสาธารณสุขถ้ารู้สิทธิ์รู้หน้าที่ของผู้ให้บริการนะฮะแล้วต่างคนต่าง สนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับให้ได้ทำหน้าที่ไปพร้อมๆกัน จะ ทำให้การ บริการในบ้านเราดีขึ้นครับ
ค่ะก็ฝากท่านผู้ฟังด้วยนะคะช่องทางที่จะทำให้เราสอบถามข้อมูลแล้วก็รู้สิทธิ์รู้หน้าที่ของเราก็อย่างเช่นสายด่วนสปสช1330เปิดตลอด 24 ชั่วโมงหรือว่าเฉพาะที่ศูนย์ประสานงานกาญจนบุรี
ครับ
0804373337 ขอบพระคุณคุณสุนทรมากเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณและสวัสดีด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นโอกาสดีได้คุยกันกับคุณสุนทร สุริโยศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีเชื่อไหมต้องเป็นนักจัดรายการแน่ๆยังไม่ได้ถาม
ค่ะ <laughs> ดูจากวิธีการพูดใช่ไหม
นี่ไงเขามีเครือข่ายวิทยุชุมชน
มี ทักษะการพูดที่ชัดเจนมากค่ะ
ชัดเจน รู้สิทธิ์รู้หน้าที่
อ่า ค่ะ
และแยกด้วยนะ
อ่า
ข้อมูล
ค่ะกับข้อเท็จจริง
กับอารมณ์ข้อเท็จจริง
ค่ะ
เชื่อว่าน่าจะทำงานทางอากาศ
ค่ะ
คือเป็นนักจัดรายการวิทยุเหมือนกันนะคะ
อ๋อดีใจที่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่หลายๆท่านนะคะแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวจากการทำหน้าที่จิตอาสาการดูแล
ค่ะ
ผู้ป่วยนะคะที่จะต้องเข้าถึงสิทธิ์ของหลักประกันสุขภาพด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงคราวหน้าคุณผู้ฟังติดตามค่ะว่าเราจะพาไปทำความรู้จักกับหน่วยงานไหนยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะในช่วงนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะคุณกนกวรรณ
ค่ะ
กนกวนาวงศ์ดิฉันอมรบรรจงและคุณสุนทรสุริโยลาคุณผู้ฟังในช่วงนี้เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ